นายชูชาติ หาญสวัสดิ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการประชุมและสัมมนาสันนิบาตเทศบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ อาคารหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 60 ปี เทศบาลเมืองเลย การจัดประชุมและสัมมนาครั้งนี้ เพื่อแถลงนโยบายและแนวทางการบริหารร่วมงานถึงยอดบัญชีรายรับรายจ่าย งบประมาณของสันนิบาตเทศบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ได้รับอนุมัติจากสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศ เพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างการบริหารราชการส่วนกลางและส่วนภูมิภาคและท้องถิ่น ให้เกิดความเข้มแข็ง สามารถแก้ไขปัญหาให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขได้
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องยึดการบริหารจัดการที่ดี หรือธรรมาภิบาลโดย ประชาชนเป็นศูนย์กลาง ซึ่งผู้บริหารท้องถิ่นจะต้องมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาในเชิงบูรณาการ โดยจะต้องมีการเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถของท้องถิ่น เพื่อจัดให้มีการบริการสาธารณะที่ได้มาตรฐาน มีคุณค่าสามารถสร้างประโยชน์สุขแก่ประชาชนในท้องถิ่นได้อย่างทั่วถึงและเสมอภาค
นโยบายและแนวทางการบริหารงานเหล่านี้จะช่วยส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถจัดบริการสาธารณะให้กับประชาชนในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อท้ายที่สุดแล้วจะเป็นการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข ให้เกิดขึ้นกับประชาชนอย่างแท้จริง